หากินได้อยู่เด้ ยามมีงานเนี่ย คีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ดเนี่ยคันเล่นเป็นเนี่ยทำอะไรสดเป็นน้ำกันยังใดครับผมคุณพุ่นหน่อยมินจ่าสวัสดีครับผมคุณพินหน่อยเนียมจ่าโอ้ เห็นมาสองเทือแม่ค้าขายของ เข้าใจกันอยู่ เบิ่งแล้วก็บรรยากาศไลฟ์สดเป็นตะคืออยู่ ไลฟ์สดเป็นน้ำขายของเป็นน้ำไผ่กำลังใจครับผม ขอบคุณหลายๆครับคุณคำผิวกับคุณบนมีไปหอดใสแล้วเนาะเอ๊ะเขาว่านั่น ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม วันนี้คือสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ เพราะว่ายังอยู่ครับผมยังยังยังอยู่แต่คลิปก็ยังมาท่านเห็นมาครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมคุณเป็นหน่อยเนนจาเป็นผู้ต่อสู้บรรนำกันตามวัยสมัยยังไลฟ์สดอยู่นอกขอบคุณหลายๆครับผมคุณเป็นหน่อยนินจา คลิปสั้นคลิปเลี้ยวเคยผ่านยากอยู่ดอกเพราะว่า หมู่เขาเจ้าลงอย่างต่ำมือละสามคลิปเด้เขาเจ้าว่า แต่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม วันนี้คือสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ เพราะว่ายังอยู่ครับผมยังยังยังอยู่เขาก็ สวัสดีคุณบันเทิงครับผมคุณบันเทิงสวัสดีทักทายทุกคนทั้งข้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณชมชนกก็ทักทายคุณมวลไทยเอื้อผมคุณยายไพ่ครับผม คุณชมชนกโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณหลายๆครับผมคุณเพนนอนนินจาทักทายคุณบุญมีครับผมคุณบุญมีทักทายคุณเป็นนอนนินจาครับผมคุณชมชนกขอตัวไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆครับผม คุณชมชนกก็สวัสดีให้กำลังใจเสมอเลยจ้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณกัน ขอบคุณหลายๆครับคำมาทักทายเอคลิปถ้าคุณทับทิมพักเนียบ่ค่อยเห็นเลย ตั้งแต่ใดแต่ไรมาบ่ครับผมคุณบุญมีศรีบุญชัยสวัสดีครับผมคุณบุญมีครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมคุณบุญมีก็เข้ามาให้กำลังใจคลิปพ่อ สอนเนาะ ข่อยบ่มีคนสอน ข่อยมีคนสอนหัดเล่นอยู่คนเดียวไหม แต่เล่นตอนนี้คือสิเป็นอยู่หรอกเพราะว่ามีเปิดเบิ่งใน YouTube เนาะ แต่อีกอย่าง อย่างผู้ละคนเขาค้าขายไปนำเขาไล่สดเขาก็ยังได้ไหม เขาค้าขายไปนำเขาไล่สดไปนำเขาก็ยังผ่านเดี๋ยวนี้เห็นมือเขา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจกับผมคุณชมชนกตอบกลับคนนิธิสลาคุณนิธิสลาสวัสดีค่ะคุณสมัยเพิ่มก็สีหูจักกันครับผมหูจักกันมาแน่เนี่ยแหละครับผม แต่ละมือก็ ไอเพิ่นดันคนมาให้เรื่อยๆครับผมคนคำผิวทักทายคุณเป็นนอยนินจาคุณโปสวัสดีคุณสายชนครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมคุณแก้วมณีกำลังรับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> เอาก็ สวัสดีคุณบันเทิงครับผมคุณบันเทิงสวัสดีทักทายทุกคนทั้งข้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณชมชนกก็ทักทายคุณมวลไทยเอื้อตอบอย่างเดียวว่า แต่ว่าเจ้าสาวสี่คือสิขายของอยู่เนาะ หรือจะไร เพราะว่าชีวิต สวัสดีครับผมคุณตับติมครับผม คุณทับทิมกำลังรับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม วันนี้คุณทับทิมก็มาก่อนหมู่สมัยทักทายคุณลำดาวครับผมคุณลำดาวสวัสดีคุณสมัยครับผมคุณนิติสลาสวัสดีจ้าเจ้าของบ้านขอบคุณหลายๆครับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คุณยาย ยายไผ่หรือยายเป็นมีเนาะยายสองยายเนี่ย คุณเปิดบ้านก่อนนะคะขอบคุณหลายๆครับผม ไปเบิ่งหลายๆห้องพุลหูคู่แหวพุลคนเนี่ย เพิ่นเพิ่นขายของเพิ่นเป็นรถบ้านก่อนนะคะขอบคุณหลายๆครับผม ไปเบิ่งหลายๆห้องพุลหูคู่แหวพุลคนเนี่ย เพิ่นเพิ่นขายของเพิ่นเป็นรถ แก้วมณีก็คนแก้วมณีทักทายคนเป็นน้อยนินจาครับผมคนเป็นน้อยนินจาทักทายครับผม คุณคุณยายเจตีสวัสดีคนเป็นอยู่บ่หาแล้วว่ายังหลายบันไดเนาะคุณบุญเถิงครับผม ดีเจนั่นครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณบุญเถิง คำเลือซื้อมือตาคิดมากเห็นมาจากเทือนเนี่ย เข้าไปก็เข้าไปยังเว้นเข้าไปอยู่ทักทาย เขาทักทายบ่หลายก็อยู่ กาครับผมอ๋อแมมบ่ เอิ้นแมมเนาะเอิ้นแมม สื่อภาษาอังกฤษคือจะเป็นแมมเออคันแมมคือสิคือส่งๆอยู่ ผมบ่ดอก มีปัญหาหยังแชทมาถามเดี๋ยวสิอันนั้นให้เพราะว่า เวลานี่สำคัญเด้ มาให้กำลังใจครับผมโอ้เขางามอยู่เด้อคุณพัฒนาปีนี้เขางามอยู่ แต่ของผู้ละคนก็เป็นนี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณยายใจดีเพิ่นไลฟ์สดหลอกเพียงอารมณ์ดี ผ่านโดยบูสึกโตเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมดีค่ะคุณยายไพ่ก็ ทักทายคุณบุญมีครับผมคุณบุญมีทักทายยายไพ่บ้านหน้าสวัสดีค่ะคุณจำชนกสวัสดีบ๊ายบายค่ะทุกคนโดยเฉพาะเพื่อนที่ ได้พบพอกันอยู่เรื่อยๆ สร้างความคุ้นเคยสนิทสนมหลายๆครับผมก็เห็น เห็นคุณยายใจดีดิ วันนี้เปิดมาเจอพอดีครับขอบคุณหลายๆครับผมถูกขอไฟด้วยครับภาษาอังกฤษผมบ่ค่อยเก่งบันไดได้คุณกัลยาคันอ่านผิดก็ทักทายมาแน่คันอ่านผิดขอโทษนำเด้อ นั่นละการไลฟ์สดเอาไปตั้งอันนั้นหลายครับเอาเอาเอาที่อันนั้นครับผม เอาให้ความบันเทิงละเรื่องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่แชร์ การแชร์มันได้ประโยชน์ ในการเปิดคาการมองเห็นด้วยครับที่เขามาทักทายครับผมคนเล็กคนหอดทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆครับคุณหอดเพื่อนๆทุกคนที่กำลังบุกเบิกมาทำกันในก่อนครับผม ต่อสู่มาในสนามพ่วงเนี่ย แต่เป็นรถปิกอัพได้ล่ะเพิ่นขายของไปนำค่าขายของไปนำไลฟ์สดไปนำไหม ปานนี้ก็ยังผ่านแล้วคนรอการตรวจน้ำกันแม่สิดนมาแล้วก็ยังมาติมมาไล่กันนะครับผมมาให้กำลังใจกันเรื่อยๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมคุณจมชนกก็สวัสดีคือว่าอะไรเฮ็ดไปแห่งเฮ็ดแห่งเมื่อยน่ะ คุณลำดาวขอตัวไปต่อจ้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณลำดาวครับขอบคุณหลายๆครับ ตามสบายครับผมเขามา บ้านสวนคือจะเป็นเมืองไผ่ครับผมคุณสวัสดีครับผมโอ้พี่เล็กพี่เล็ก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้เดนาคุณ คลิปสั้นคลิปเลี้ยวเคยผ่านยากอยู่ดอกเพราะว่า หมู่เขาเจ้าลงอย่างต่ำมือละสามคลิปเด้เขาเจ้าว่า แต่เพิ่นไป อยู่นำลูกอยู่เมืองนอกว่าจากโดนบันไดจากชิมาครับผมคุณบุญเลื่อนสินเปียสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคุณมนไทยเอื้อครับผมขอความหยกน้ำยังมีอยู่ครับผมคุณจมชนกตอบกลับคุณคำผิวครับผม คุณคำผิวก็ตอบกลับ สวัสดีครับคุณจมชนกครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณนินจาสมัยไรสดมานำกันโอ้ห้องคุณเป็นน้อยนินจาเลยอบอุ่นหลายครับผมเท่านี้ก็เป็นจะได้นอบ่ค่อยนะครับผมคุณกัญญาณัทครับผมมีปัญหายังก็ เช่นบ้านหลังบ้านก็ได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับผมขอบคุณหลายๆครับผมแต่ขั้นเวลาบ่มีบ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดไปมันเมื่อยซื่อๆหลีก็ว่าเฮ็ดไปมันเมื่อยเอาตรงเวลาเวลาเฮามีบ่ แต่คุณชมชนกสวัสดีครับผมคุณชมชนกครับผมมื้อนี้ เขามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับเมื่อวาน <laughs> หมู่อะไรลงเนาะเคยว่า จริงๆคุณช่วยก็ค่อยเห็นว่าโดนครับจงสงสัยตั้งแต่ค่อยเปิดเปิดอาชีพใหม่ๆเบิดแล้วว่า อะไรอยู่ตอน บางอยู่บางอันนั้นคือกันบางใดอยู่แล้วเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน บ่ ผิดกฎหมายบ่คลิปคลิปยาวยอดวิว ย่ำละเทือนน่ะอย่างธรรมดาธรรมดาก็เกือบร้อยไปละ อย่างนั้นมีแต่สองเฮา มีเงินใส่บ่เป็นอาชีพที่สุจริตน่ะ มันดีหมดนะครับเฮ็ดอาชีพใดที่เฮ็ดให้เฮามีเงินมีอยู่มีกินเนี่ย เปิดค่ากันบางเห็นค่าขอบคุณหลายๆครับผมคุณบันเทิงครับผมคุณธีรรัตน์คุณสายชนผ่านคลิปเลี้ยวละเตียยังอยู่ครับคลิปเลี้ยวผมบ่หวังง่ายเพราะว่าเขามาทักทายกันทั้งเพื่อนคนเก่าและเพื่อนคนใหม่ คนที่ข่าวช่วงหลังๆนี่ก็บ่เชิงเก่าเชิงใหม่ปานใดก็เห็นหน้ากันอยู่เรื่อยเยอะแต่ไม่ได้ถามเนี่ยว่าไปฮอดไสเรา หรือออกมายืนยันตัวตนผู้คนออกมายืนยันตัวตนแต่ยังบ่ทันฮู้นะเขาไปทักทายกันแต่โดนกินแล้วรัดก็บ่ค่อยเห็นคลิปมาคือกันแต่ยามละเทื่อเห็น เห็นส่วนมากสิมีภาพนิ่งภาพหยังมาต้อง ก็เอาคำบันไดที่อ่านบ่ทันขอโทษขออภัยนะครับผมคุณมนต์ที่เอื้อสวัสดีคุณสายชนครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณชมชนก มาทักทายครับผมสวัสดีคุณสายชนครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณจิรรัตน์ ปอ ปอห่างไปก็บ่เห็นคลิปกันครับผม คุณยายเจนดี จ้าแม่แม่น เป็นยายเจนดีร้องเพลงจ้าอ๋อขอบคุณหลายๆครับผมคุณยายเจนดีซื้อมือตาคลิปมากเห็นมาจากเทือนน่ะ เข้าไปก็เข้าไปยังเว้นเข้าไปอยู่ทักทาย เขาทักทายบ่หลายก็อยู่ คนภาษาอังกฤษสวัสดีคนจบชนกครับผมโอ้นภัสสอนบ่นภัสสอนทักทายจ้าโห เอ๊ะพัดสอนเนาะคือจะเป็นพัดสอนนะคุณยายไพ่ครับผม คุณชมชนกโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณหลายๆครับผมคุณเพนนอนนินจาทักทายคุณบุญมีครับผมคุณบุญมีทักทายคุณเป็นนอนนินจาครับผมเพชรบูรณ์บ่เลยอยู่หยัง สวัสดีครับผมคุณสมอาจทองจันทร์ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามาทักทายกันคุณพ่วงเนี่ย แต่เป็นรถปิกอัพได้ล่ะเพิ่นขายของไปนำค่าขายของไปนำไลฟ์สดไปนำไหม ปานนี้ก็ยังผ่านแล้วเพิ่นรอการตรวจคุณยายใจดีเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นอารมณ์ดีเนาะไลฟ์สดร้องเพลงไปนำเพิ่นจะถ่ายผ่านโดยบูตัวเลยเนาะ บ่ต้องเครียดกับมันนั่นเฮ็ดแล้วมีความสุขเฮ็ดเป็นคุณคำเพียวสวัสดีคุณ คนมีคนสวยค่ะขอบคุณหลายๆครับผมคุณยายใจดีสวัสดีคุณ